ต่อกันที่วันนี้ค่ะตำรวจแล้วก็ทหารควบคุมตัว สิบห้า ผู้ต้องหานปปนะคะในข้อหาคดีซ่องโจรแล้วก็ขัดคำสั่งของคสช.ค่ะโดยควบคุมตัวมาไว้ที่กองปราบปรามก่อนที่จะขออำนาจศาลทหารฝากขังเป็นผลัดแรกนะคะซึ่งทางด้านของรองนายกรัฐมนตรีพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณก็ออกมายืนยันค่ะว่าการควบคุมตัวของผู้ต้องหาไม่เกี่ยวข้องกับเหตุระเบิดแล้วก็วางเพลิงในพื้นที่จังหวัดชายแดนใต้ค่ะ สิบห้า ผู้ต้องหาในคดีอ้างยี่ซ่องโจรและชุมนุมทางการเมืองเกิน ห้า คนถูกควบคุมตัวมาที่กองบังคับการปราบปรามเพื่อสอบปากคำเพิ่มเติมโดยมีตำรวจทหารควบคุมตัวผู้ต้องหาจำนวน สิบห้า คนจากทั้งหมด สิบเจ็ด คนเพื่อส่งให้พนักงานสอบสวนกองปราบปรามสอบปากคำเพิ่มเติมค่ะ ขณะที่ทางพลตำรวจตรีชัยพลฉัตรชัยเดชผู้บังคับการกองปราบปรามแผนงานอาชญากรรมสำนักงานตำรวจแห่งชาติเปิดเผยว่าผู้ต้องหาทั้ง สิบเจ็ด คนเป็นกลุ่มแนวร่วมปฏิวัติประชาธิปไตยหรือนปป.หรือที่ทางการทหารนะคะเรียกว่ากลุ่มแดงฮาร์ดคอร์โดยผู้ต้องหาทั้งหมดค่ะจัดตั้งพรรคการเมืองเพื่อต่อต้านการรัฐประหารและรัฐบาลคสช.รวมถึงการเคลื่อนไหวประชุมกันในพื้นที่จังหวัดนนทบุรีปทุมธานีแล้วก็อ่างทองค่ะ ผู้ต้องหาอีกสองคนที่เหลือนะคะเจ้าที่ได้ปล่อยตัวชั่วคราวไปก่อนหน้านี้เนื่องจากพยานหลักฐานที่จะเอาผิดยังไม่เพียงพอได้แก่ร้อยตำรวจตรีหญิงวิไลวรรณคูณสวัสดิ์อายุ ห้าสิบสี่ ปีชาวจังหวัดหนองคายและร้อยตำรวจโทสมัยคูณสวัสดิ์อายุ ห้าสิบเจ็ด ปีชาวจังหวัดหนองคายเช่นเดียวกันเพราะว่ายังไม่มีหลักฐานที่เชื่อมโยงกับการก่อเหตุในพื้นที่เจ็ดจังหวัดภาคใต้แต่จากการตรวจสอบบางรายนะคะมีความเกี่ยวข้องเชื่อมโยงกับความผิดเรื่องของค้าอาวุธสงครามแล้วก็ยังให้การปฏิเสธซึ่งหลังการสอบสวนแล้วตำรวจจะนำทั้ง สิบห้า คนส่งตัวไปฝากขังที่ศาลทหารผลัดแรกค่ะ
กลุ่มพรรคแนวร่วมปฏิวัติประชาธิปไตยหรือกลุ่มนปป.มีเป้าหมายหรือวัตถุประสงค์นะครับเป็นแนวคิดในทางการเมือง ที่จะต่อต้าน และล้มล้างการปกครองของรัฐบาลจากการสืบสวนสอบสวนรวบรวมพยานหลักฐานนะครับไม่ว่าจะเป็นพยานบุคคลพยานเอกสารพยานวัตถุพยานนะครับอาวุธปืนต่างๆที่ไปค้นมายึดมาได้นะครับปรากฏตาม ที่พี่น้องสื่อมวลชนเห็นนี้ นะครับ เชื่อได้ว่ามีการกระทำความผิดจริง
ส่วนบรรยากาศโดยรอบที่กองบังคับการปราบปรามมีสื่อมวลชนหลายสำนักมาเฝ้ารอทำข่าวพร้อมทั้งมีญาติผู้ต้องหาเดินทางมาเพื่อให้กำลังใจและยืนยันถึงความบริสุทธิ์ว่าทั้งหมดไม่เกี่ยวข้องกับเหตุระเบิดในพื้นที่เจ็ดจังหวัดภาคใต้เมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาค่ะ ส่วนทางด้านของพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมเองก็กล่าวถึงกรณีที่ศาลทหารอนุมัติหมายจับสิบเจ็ดผู้ต้องหาว่าเป็นเรื่องเกี่ยวกับการก่อกวนและความไม่สงบยืนยันไม่เกี่ยวข้องกับเหตุระเบิดในพื้นที่เจ็ดจังหวัดภาคใต้ส่วนที่หลายฝ่ายมีการตั้งข้อสังเกตว่าการจับกุมกลุ่มผู้ต้องหากลุ่มนี้ใกล้เคียงกับการหาเบาะแสผู้ก่อเหตุหลายจังหวัดทางภาคใต้นั้นไม่ได้เพ่งเล็งเฉพาะช่วงนี้เพราะว่าเจ้าหน้าที่นั้นติดตามมาโดยตลอดค่ะ
ให้เกิดความสงบเรียบร้อยไป นะครับแล้วถึง ตามรถแมพไป คุณอย่าไป เขาทำอยู่แล้วฝ่ายความมั่นคงดูแลนะทั้งหมดนะนะ ฝ่ายความมั่นคงเขาดูแลอยู่แล้ว ไม่ว่าตำรวจทหารเขาร่วมมือกัน ไม่ได้เพ่งเล็งพวกนี้เขาทำมานานแล้ว ทำมานานแล้วทำมาตลอดนะครับ นะไม่ใช่ไม่ใช่อยู่เฉยๆนะ นะครับ